เอาแล้วครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Dying Light part ที่เสียบแอดแล้วนะครับผม และนี่คือน่าจะเป็น part สุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักในเกมนี้แล้วนะครับผม spoil ได้เลยแล้วกันเพราะว่าเกมนี้มันออกมานานแล้ว spoil เลยว่านี่คือภารกิจสุดท้ายของเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้นะครับผม ไปกันเลย ต้อง warp ไปอ่ะไม่งั้นมันไม่ให้มาที่นี่นะครับ นั่นไงสองร้อยเมตรครับผมเข้าไปเลยนะครับ เออไม่ได้เจอพวกแกแล้วตอนนี้ต่อจากนี้ต่อจากนี้ไปไม่เจอกันแกไม่เจอกันแล้ว ขอหน่อยแล้วกันชาร์จพลังหน่อย เหยียบซะ ทีบทีบทีบ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบโชว์หน่อย พอไม่ได้เจอกันแล้วครับอันนี้คือภารกิจสุดท้ายแล้ว นั่นแหละครับเห็นตึกนั้นป่ะเนี่ยตึกนี้ครับตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกเนี้ยครับเห็นป่ะ quest สุดท้ายครับผม ผมซื้อกระสุนอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเท่าที่มีเลยอ่ะ โอ้โหเหยี่ยวทะเลทรายว่ะ อ่ะหมดหน้าตักรอบเนี้ย หมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ไงครับตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับภารกิจสุดท้ายของเราที่จะเข้าไปนะครับผมนี่ไง ตึกนี้เท่านั้นครับผมตึกนี้แหละ อ่ะแต้มทักษะใช่ไหมอัพก่อนเลยครับ เนี่ยจะเข้าไปครับอัพอัพก่อนนะครับ นี่ สุดท้ายเหรอ ก็คงไม่มีอะไรอะท่านผู้ชม นี่แล้วกันไม่รู้จะอัพอะไรละ <laughs> ใช้เลยแล้วกันนะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะ โอเคนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเขาบอกเลยครับว่าเข้าสู่ฉากสุดท้ายของเกมแล้วส่วนนี้ของเกมจะเล่นในโหมดผู้เล่นคนเดียวและคุณไม่สามารถกลับสู่แผนที่อื่นได้ คุณจะสาสามารถกลับสำรวจฮารานได้หลังจากเล่นเกมเสร็จและโหลดเกมที่เซฟไว้ล่าสุด ไปสิครับรออะไรอ่ะนี่คือภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับผม ยังมันบอกเลยอ่ะ
Rais made a deal with the G R E. Now he's about to escape from Harran with the rest of Zere's research. I can't let that happen, and Rais knows it.
ไปจัดการไอ้ไลน์กันเถอะ ไลน์โซเลมานนะ ลุยแต่อ้าวเคนเป็นอีกแล้วโอ้ย มาถึงก็เป็นเลยนะครับ ตึกของไลน์ครับตึกของโซเลมานนั่นเอง โอมาถึงก็เป็นเลยไลน์ เอ้ยเครนดิไม่ใช่ไลน์แหมพูดผิดเงี้ย ตึกนี้มันคุ้นๆจังเลยวะ <laughs> เหมือนเราเคยมาแล้วป่ะ <laughs> ที่ระเบิดกับคาริมอ่ะ มันคุ้นๆจังเลย เฮ้ยสตันนานจัง อืมอาการกำเริบนานมากดูดิ นานมากเลยอ่ะ เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ ให้ชาร์จก่อน โอ้โห มันกำเริบอ่ะครึ่งแผลมันกำเริบอีกแล้วครับ เครนของเรา เนี่ยยังไม่หายเลยอ่ะ ดูดิ รอสตาร์ไม่ได้ไม่เต็ม อ่ะเต็มแล้ว โอ้โห กว่าจะเต็มว่ะ อ่ะเข้าไปเลย โอ้โห
Oh shit, what the hell?
พวกมันทั้งนั้นเลยว่ะ คาโลอิซะ
Oh, would you just shut up? You're the last
เงียบนาทีได้ไหมเกือบสุดท้ายฉันได้ยินเว้ย ได้ยินข้าเหรอเชื่อคดียอดเยี่ยมเลยนะ อ้าวลุยดีรออะไรอ่ะ ยิงนะดิ ย่ำดีรออะไรอ่ะ อ๋อเป็นซอมบี้หมดแล้วนี่เอง ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรนะอ๋อไอตัววิ่งไว มาทำไม มาทำไม ใครใช้มาฮะ อืมมาอีกเหรอ มาอีกเหรอ เริ่มกวนประสาทแล้ว กวนประสาทแล้ว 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 มาเป็นชุดเลยว่ะ เฮ้ยอืม มาเป็นชุด มาเป็นชุด หนีดีกว่าวะ ลงไปเลย ว้าว อ้าว ได้ทักษะว่ะ ทักษะ level up ไปดิ รออะไรอ่ะ ไม่เล่นพวกแกหรอก มาดิ ไม่กลัวเว้ย วิ่งมาซิ วิ่งมาเรื่อยๆเลย ไม่วิ่งก็ตายนะ มึงไม่ต้องมาขู่หรอก แต่มีตะขอจะมีตะขอวิ่งเร็วด้วย นี่ไง อ้าว วิ่งดี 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 เออ เออ วิ่ง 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 นี่ อุ้ย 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 ผิดทางวะวะ เฮ้ย ทำไมเหมือนมาทางเดิมเลยวะ เฮ้ย ผิดทาง เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทาง ผิดทาง ทางเดิมนี่หว่า อือหือ เวรกรรม เวรกรรม ลงดี ลงดี
God damn it!
อุ้ย อือหือ อุ้ย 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 อือหือ อือหือ แหม เด็ก เด็กเปรถ เด็กเปรถ งานเข้าเลยทีเดียว อือหือ ลงมาข้างล่างไม่บอกวะเนี่ย ไอ้วอลเทียนี่หว่า ไอ้วอลเทียนี่หว่า แม่งหนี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  นี่สู้มันไม่ได้ครับ สู้มันไม่ได้ ต้อง ต้อง ต้องไฟฉาย ยู วี ต้องไฟฉาย ยู วี แล้ว ไอ้พวกนี้เป็นอะไร พวกนี้เป็นอะไร หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เย้ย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  มันไล่มาแล้ว มันไล่มาแล้ว มันจะไล่มา มันจะไล่มา ไล่มาข้างหลังเต็มเลย ถอยไป อย่ายุ่ง เอ้ย อย่าตี อย่าตี หนีก่อน หนีก่อน อื้อหือ นี่ในสไลด์เลย ไปไปไป อย่าหยุด อย่าหยุด เอ้ย มันมาอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยว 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 พันแผลก่อน เออ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด ขวางทำไมขวางอย่าขวางอย่าขวางอือหือมันมาขวางว่ะเมื่อกี้ เคนอย่าหยุดเคนอย่าหยุดอย่าหยุด มันปีนมาไม่ได้หรอกมันปีนมาไม่ได้มันปีนไม่เป็นปีนไม่เป็น มันปีนมาไม่ได้เออ เออมีคนกระโดดมาว่ะ เอ้ยถอยไป เออ โหเหนื่อยมากอ่ะ เอ้ยมันมามาเยอะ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 เร็วเร็วเร็วเฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายลุงสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ก็เออ วายมาไม่ได้ <laughs> มาดิ วายลงมาไม่ได้ <laughs> มันปีนไม่เป็นครับไอ้พวกนี้ <laughs> โอ้ยกว่ากว่าจะผ่านมาได้วะเหนื่อยจริงๆเลยเครเดอร์ แม่งมีวอลเทียด้วยวะ โอ้โหเหนื่อยแสนเหนื่อยเลยอะ อัพ skill ก่อนให้ skill ว่องไวมา รู้มันจะอัพไปทำไมวะ <laughs> อ่ะหักขาแล้วกันครับ นี่ไง นี่ไงสไลด์แล้วหักขาครับ รู้จะอัพอะไรละอัพคราวนี้แล้วกัน เห็นว่ามันเชื่อมพวกไอ้นี้ด้วยอะภาค following ด้วยนะครับไอ้ skill พวกนี้ไม่รู้ใช่เปล่า อ้าวคุ้นๆนี่หว่าตรงนี้ รังที่เรามาเจอนี่หว่าเนี่ย
Quite an entrance.
เปิดตัวได้เบาๆเลยนะเครน นายจะเป็นราชาก็ได้นะ แห่งขี้เลนอ่ะอื้อหือ พูดซะเจ็บ อ่ะเครน อะไรอ่ะ รับของถวายราชาไปซะเอาอะไรวะ อ้าวมันโยนระเบิดมาใส่วะ
You cannot kill me.
แกฆ่าข้าไม่ได้ละแกชนะข้าไม่ได้เว้ย
You cannot even reach me.
แกชนะฉันไม่ได้หรอกอ๋อต้องปีนใช่ไหมเออ มันโยนระเบิดใส่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วอ๋อ หันทางนี้เออปีนอย่างนี้ อ่าปีนสุดแล้วก็หันทางนี้ครับผมมา โอ้โหเพิ่งได้ขึ้นตึกสูงสุดนะเพราะว่าใครเลยที่ผมยืนแค่ตรงนี้เองอะเนี่ยข้างล่างสังเวียนของมันอะ คราวนี้ครับผมขึ้นไปตึกมันเลย ไปได้เลยครับ แม่แกกับฉันก็ต้องตายด้วยกันนี่แหละ เองก็พยายามพยายามขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่ขอข้าขอมอบของเพิ่มเติมให้สักหน่อยอะไรของแกวะเนี่ย ซอมบี้เหรอ แหม่ เพลงความทุกข์ทรมานไงล่ะ อ๋อมันมันมันเอาเสียงเพลงมาให้วะแหมไม่น่าฟังเลยเพลงเนี้ย
Come on, come on, faster, goddammit.
เร็วๆดิไม่อยากฟังเสียงเพลงเลยอะ เพลงนี้น่าไปหยกไม่เหมาะกับอยู่กับเมืองเมืองจีนมากกว่าเนี่ยเพลงเนี้ย เพลงประเทศจีนเลยอ่ะฮ่องกงเลยอ่ะอันเนี้ย อ่ามาสุดแค่เท่านี้ครับ เอาไปต่อต้องไปต่อแล้วครับ สุดแค่เนี้ย เหยียบก็เลย อ่ะลองสไลด์ดิ เอ้ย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  <laughs> เกือบล่วง <laughs> ชาร์จ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ทางไหนวะ เหยียบซะเลยหมั่นไส้ แหมเพลงน่ารำคาญมากเลยเพลงมันเนี่ย อ้าวคาริม
Crane, Rais said you would come.
ผมเห็นใน quest เสริมของเขาด้วยนะครับ
You've been shot. What the fuck is going on?
ว่าเขาเป็นเขาก็ไม่ชอบลายเหมือนกันอ่ะ
This is what we get for trying to make a living.
ลองไปทำ quest เสริมของเขาได้นะครับ เพราะเขาก็รู้สึกไม่ชอบลายเหมือนกันนะครับ
Rais betrayed us all.
คนเนี้ย
Yeah, I'm on my way up there, Karim.
เขาเป็นคนดีเหมือนกัน
I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
โอเคไปขึ้นที่นั่นคาริม
Not this way.
จะกายสาเลเอง
We've laid mines on the two floors above us.
โอเค ระวังการระเบิดไปแล้วตอนนี้ ไปทางตึกสอง นู่น
Go through the second block,
ขึ้นสูงสุดเท่าที่จะทำได้
as high as you can.
จากนั้นนายค่อยกลับมาโอเค
And you can come back.
ขอบใจมาก อ้าวขาดใจตายไปแล้วครับโถเอ้ยมันขาดใจตายที่จริงมันก็มันก็ไม่ชอบอะไรเท่าไหร่วะไม่ชอบโซลิมานเท่าไหร่ครับคนเนี้ย ผมมาต้องทำ quest เสริมดูอ่ะเกี่ยวเจอคนเนี้ยมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ นี่ไงวางระเบิดไปแล้วอ่ะโอเค ไป ทางไหนวะ โอ้ทางนี้เหรอ เอาดิเว้ย เอาทำไรจ้าทำไรจ้า ย่ำลงไปจ้าไม่ต้องพูดมากเลย
Hmm.
โอ้คาริม
Karim managed to warn you, did he not?
เองได้แต่สำเร็จนั่น สินะ
I was right to shoot him.
ข้าคิดถูกแล้ว สิ
Some might think it unsporting of me, taking aim.
ที่อยู่ตรง นี้ ถีบซะเลยมันไส้ร่วงซะ
I liked you better when you didn't talk so damn much.
นี่แน่เห็นนะ
But I consider it a matter of, let us call it, leveling the playing field.
เว้ย ยิงเขาเลยมันไส้นี่แน่ เอ้ยเอ้ย แหมมันหาว่าคาริมเป็นพวกประดับไม้ประดับสนามแข่งอะ พูดดูถูกมากเลยนะ เออกลับมาเพลงมันได้แล้ว ปีนจุดสุดๆให้ได้ครับโอ้โหตรงนี้ยากว่ะ รู้สึกจะไปตรงนี้ด้วยเนี่ย อึ๊บเอาโอเค เอ้ยเราไม่สนใจ ถอยไปถอยไป ยุ่งแล้วแกยุ่งแล้ว เออล่วงไปเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยากครับอันนี้ยากเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องต้องไต่นี่ไปอ่ะถ้าตายนี่คือเริ่มเริ่มเริ่มใหม่เลยนะ มันไม่ save ด้วยสิครับเนี่ยเอาไปทางนี้ เอ้ยเอ้ยอือหือเกือบโหอ๋อไม่ไม่เท่าไหร่วะโอเค ปีนได้เอาละมา เอ้ย เอ้ย อื้อหือ เอ้ย ทางไหนวะ อ๋อ ทางบันไดครับ เออ ทางนี้ ทางนี้ อ่า ทางนี้ ทางนี้ปีนไปเลย เอ้ยเอ้ย อื้อหือ เกือบร่วงว่ะ นี่ครับ part สุดท้าย ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยจริงเลย <laughs> ถ้าใครเคยเล่นครั้งแรกนี่รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะ นี่คือฉากสุดท้ายครับ แหม ป้อมปราการนี้ คือไม่สามารถเอาหอกเข้าไปได้ครับ เข้าไปได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ปีนต่อโอเค อุ้ย อื้อหือ damage มาถึงนี่เลยว่ะ เอ็งฟังอยู่กับว่าเจ็บอยู่นะเว้ย อ้าว แหม ข้าเพิ่มความทุกข์ทรมานของเอ็งหน่อยละกัน พูดมากจริงเลยว่ะ ไอ้ลายซูเลมานเนี่ย เข้ามาที่นี่คือ เล่นได้คนเดียวนะครับ ไม่สามารถ co-op ได้อะ นี่คือภารกิจสุดท้ายเลย เล่นได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ปีนบันไดมา ชมวิวเหรอ ไปชมวิวข้างล่างนู่น <laughs> ล่วงเลยอะ ล่วงเลยได้แต้มด้วยปะ ไป อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โยนถึงได้ไงวะ ไอตัวโยนหินโยนถึงได้ไงอะ ความจริงไม่น่าโยนถึงเลยอะ ฟุกแล้วมั้งเนี่ย ฟุกแล้วล่ะ เวอร์แล้ว เวอร์แล้ว ฟุกแล้ว เวอร์แล้ว เวอร์แล้วนาย เวอร์แล้ว เอาล่ะ รู้สึก อ๋อ รู้สึกไต่ตรงนี้ไปว่ะ ไปตึกหนึ่ง เอ้ยเอ้ย มายิง missile มาแล้ว เอ้ยเอ้ย มา มา มาทิ้ง missile มา รีบไป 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 เคนรีบไป รีบไป รีบไป เร็ว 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 ปีนทัน โอ้ย ล่วงไปแล้วครับ เห็นมาล่วงไปแล้วอ่ะ <laughs> กลับมาไม่ได้แล้ว เฮ้ย ไม่คิดจะกลับไปอยู่แล้ว เคนบอก มาสู้กันก่อนเคน มันจะพูดนั่นแหละ ไม่มีใครเลย ไม่เคยมีเว้ย พูดมากจังว่ะ แม่ง ไอ้ลายซูเลมานเอ้ย ต้องไปหาแกแน่ คิดซะว่าตัวเองเป็นสมาชิกของเราพิเศษเลยนะ พูด พร่ำไปเรื่อยว่ะแกอยู่ไหนดีกว่าวะ
Where are you hiding, you fucker?
น่าเศร้าสำหรับเองนะ ถึงไหมเนี่ย อุ้ยถึงว่ะ โอเค โอ้โห ตรงนี้ยากเว้ย ต้องไปช้าๆเลยครับตรงนี้ ต้องไปช้าๆเลย เฮ้ย ตายปะวะ อ๋อ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค ยิงไม่โดนงี้ โอ้โอ้ ศพร่วงว่ะ ดีนะเป็นฉากเวนเอ้ย ผมไปช้าๆดีกว่า เออ เออ ยืนดีกว่า ยืนก่อน สมเหตุสมผลกว่า ไม่กลัวความสูงหรอวะเครน อ่าโอเคถึงแล้วนะครับ เฮ้ยจะถึงเหรอวะ หนึ่งสองสามอืดก็ถึงได้ไงวะ <laughs> ถึงเฉยเลยโอ้ต้องปีนไปอีกอะยังไม่ถึงอีกนะครับยังไม่ถึงอีกอะ โอ้สูงมากๆเลยอะ สูงกว่าตึกตึกไอ้ใบหยกก็เปล่าเนี่ย
Poor Crane,
เขตที่น่าสงสาร
so consumed with emotion,
เลี้ยวไปอีกนะครับยังไม่ยังไม่ถึงอะ ถูกครอบงำด้วยอารมณ์
burning with the need for revenge,
อ่าข้ามไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เจอศัตรูแล้ว
eaten alive by hatred.
ระวังตกให้ดีอ่ะ เอาเกือบไปแล้ว
Such feelings make you weak.
เอาเอาเอาหืม อึ๊บอ่าละ คราวนี้ก็ปีนอีกนิดหน่อยนะครับใกล้จะถึงแล้ว โอ้โหสูงเหลือเกินเครนไปได้ไงวะนะ ฉากสุดท้ายนี่ไม่เกี่ยวกับ เอช พี เลยนะครับรู้สึกอ่ะ นี่ไง นี่ไงครับผมแหมสภาพอากาศเปลี่ยนเร็วจริงๆเลยนะครับดูดิ เปลี่ยนไปเร็วมากเลยอ่ะ มา ถึงสักทีครับแหมภาพตั้งนานเนี่ย ฉากสุดท้ายนี่ไม่เกี่ยวกับ เอช พี เลยครับอันนี้ เอช พี ไม่มีเลยอ่ะมีแต่ Quick Time Event มั้ง
So, face to face again.
เจอได้อีกครั้งแล้วนะ
I guess that means I don't need this anymore.
เขาเดาว่าหมายความว่านั่น นั่น
With or without it, Suleiman!
นี่ไม่จำเป็นแล้ว สุเลมานไม่ว่าแกหรือ
You're dead!
Come now, Crane.
มีไม่ตาม แกต้องตายเมลนาเคน
Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc?
แต่แกล้งว่าไม่สนใจ เลย
Hundreds?
มีกี่ชีวิตต้องพึ่งแผ่นดิสนี่เว้ยหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหรืออาจจะเป็นล้านเลยละมั้ง
Thousands? Perhaps billions.
รับไปสิ เฮ้ยเฮ้ยเอออือ เจ็บเลยอือหือ อ่ะอ่ะเออมันสู้อ่ะ
You are right about one thing, Crane.
แกไปถูกเรื่องเงินเคน
Suleiman, he's dead.
สุเลมานได้ตายไปแล้วอืม ต้องกดที่ไทย
He died with his brother
ตายน้องชายของเขา แล้ว
in this city.
นี่เมื่อแห่งนี้อืมหลบได้เว้ย
You don't even belong here, Crane.
ไม่ใช่ คนที่นี่ด้วยซ้ำ
You don't know what suffering is.
เออ ทุกทรมานไปยังไงอืมหลบได้ตลอดเลยว่ะ อึ๊บอืมหลบได้อีก นี่แน่ดอกสวนดอกมือเดียวยังจะซ่าอีกเหรออืม อึ๊บโอ้เจ็บเลย เอ้ยเอ้ยอืม
I will teach you, Crane.
ข้าจะสอนเองนะเคน
You suffer alongside
ความทุกข์ทรมานมันก็ฆ่านี่แหละ ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยนี่แหมมือเดียวยังจะซ่าอีกนะเนี่ยสุเลมานเนี่ย ไงอะ <laughs> โอ้โหสะใจเป็นบ้าเลยว่ะเข้าเข้ากลางลำตัวเลย
Yes. Go on.
เอาเลยเอาสิ
You cannot resist.
เจไม่ได้หรอก ใครไปกับ คืนด้วย
Do it, I won't fight you.
ทำเหมือนทาฮีเลยที่ ทำตอนนั้นเอาสิเอาเลย
Just as you killed Tahir. Do it!
เอาเลย
Fuck you, asshole.
ไม่เอาเว้ย
You want me to make my own rules?
อยากสร้างกฎเองใช่ไหม
Rule number one,
กฎ ข้อหนึ่งใช้ชีวิตอันเซ็ง
you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
เคงของแก อย่างเจ็บปวดทรมานดีกว่ามั้งโอ้โหยังดึงไม่ออกเลยอะ มีดทหารมั้งเนี่ยที่เราใช้ในเกมอะ
Do not
อย่า อย่าทิ้งข้า
leave me like this, Crane.
ไว้อย่างนี้เคน
Prove you are a man.
พิสูจน์ว่าเองไม่รู้ชาย
Take your vengeance.
Will you just shut the fuck up?
ไอ้ฉัน เอ้ยหุบปากทีทำไม <laughs> ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ อ่าได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ แหมแผ่นดิสนี่เองอ่าพวก จี อาร์ อี ครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เอ้ยมาแล้วมาช่วยฉันหน่อย จี อาร์ อี อันนั้นแน่มันสปอยครับไอ้นี่นี่ มาชาร์จล่วงเลยอ่ะทีทีเผลอโอ้ยังจับได้จับได้ยังไงวะเคน
Ah, ah, the tables are turned.
เกมพลิกแล้วเว้ย
In the blink of an eye.
ในช่วงแป๊บเดียว
If I were trapped in
แต่ข้าติดอยู่เมืองฮารานนี่
this one would have killed me.
จะก็ติดไปจนนนตาย สิแต่ตอนนี้
But now you dangle on the edge of life and death.
เองห้อย อยู่ ขอบ ขอบเหวความตายเว้ย
While the G R E
ในขณะที่พวก จี อาร์ อี
wait to take me to a hospital.
ให้ข้าส่งโรงพยาบาล เว้ย
I give you the honor of deciding your own fate.
ไปเองให้ เกียรติ ในการตัดสินชะตากรรมของ เองแล้ว
Hand me the disc,
ส่งไปที่มาให้ ข้าเว้ย
so that there is at least a chance that Harran might live.
อย่างน้อยมีโอกาส คนใน เมืองฮารานนี้มีรอดชีวิตไปได้เว้ย
And I will not your death painless. Or resist.
หรือต่อต้านให้เรื่องไปมากพร้อมกับเอง
The city along with you.
เองมีเวลาห้า วินาทีเว้ย
Down to the count of five. One,
หนึ่ง
two.
สอง
All right, all right.
อ่าโอเคโอเคโอเคเอามาไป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 
Here.
แหม ไม่ยอมไม่ได้เนาะ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ตอแหลอีกแล้ว <laughs> ตอแหลเหรอ ตอแหลใช่ไหมนี่ ตัวสุดท้ายเว้ย ตายแล้ว
That's for a decision, asshole!
แต่ทีเป็นไงวะตายแล้วเถอะ <laughs> โอ้ย แม่แต่ตายง่ายไปหน่อยวะลายน่าจะทรมานมากกว่านี้ โอ้ยจบง่ายไปหน่อยนะแต่ฉากจบไม่จบง่ายจริงๆครับอันนี้ โอเค ได้แผ่นดิสแล้ว อ่ะ จี อาร์ อี ว่าไง จะเอาไหมล่ะแหมทำกับเราไว้เยอะนั่นน่ะ อ่ะกระโดดกลับครับผมโอเค โอ้ย กำไว้เลยกำไว้แน่นเลยอ่ะ ข้อมูลนี่สำคัญมากนะครับช่วยได้อีกมวลมนุษยชาติของเมืองฮารานได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านเลยอ่ะ
Now, what do you want?
ต้องการอะไรอ่ะ
Rais already told us he has that dead scientist data.
นาย บอกเราแล้วมีข้อมูลนักศึกษาที่ ตายไปเซเลไง
All we're interested in is the cure.
สนใจเดียวคือยารักษา
We're offering you a chance here.
เราเรามีข้อเสนอให้คุณ
Get the rest of the research and come with us.
เอาส่วนเลย วิจัยมาแลกกับเรา ซะ
I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid?
จะเอางั้นเหรอ คุณ ใส่หัวไปให้หมดเลย
You need the cure. It's here, in the city, somewhere.
คุณต้องการยา รักษาอยู่ที่นี่เมืองที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ถ้าไม่อย่าง
And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
นั้น ไม่พยายามกูเรื่อง ก็แล้วกันโอเค
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people?
ทำไมคุณถึง สนใจว่าคนพวกนี้เป็นอะไรกัน
You don't belong here.
ไม่ใช่คนที่นี่นี่ นะ
This is just a job for you.
นี่แค่ งานเท่านั้นนะทำไมคุณสนใจที่ นี่นักอ่ะ
No, not anymore, it's not.
ไม่ใช่ต่อไป แล้ว
Be in touch when I've decided what to do next.
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพวกคุณแล้วถ้าติดต่อกลับไปแล้วกัน <laughs> รักที่นี่ครับคือรักคนพวกพ้องที่นี่ว่ะเครนโอ้โหใจมากเลยอะ คือไม่อยากเป็นพวก จี อาร์ อี แล้วอยากเป็นคนเมืองฮารานตลอดไปนะครับ
Crane?
เคน
Hello, Crane, can you hear me?
ได้ยินชัดไหมนี่เคมเดนนะ
It's Camden.
Yeah, Doc, I hear you.
ได้ยินชัดแจ๋ว เลยครับ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นครับหมอ
The analysis just finished on the tissue samples.
วิเคราะห์ ตัวอย่างเนื้อเยื่อเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็คือ
The results are...
มหัศจรรย์ มากเลย
Well, I don't think the word phenomenal is too strong.
เหลือว่าอัศจรรย์อีกละ
Crane, if you can recover Zere's data,
ถ้าเธอสามารถกู้ ข้อมูลเซเดได้นะ
I'm certain a cure is within reach.
มั่นใจได้เลย ว่ายารักษานี้ทำได้อย่างแน่นอน
All right.
โอเคครับ ผมได้ข้อมูลมา แล้ว
Well, we'll talk about it next time I see you.
อ่ะไปพูดครั้งต่อไปที่เจอคุณครับ เดี๋ยวผมจะไปหาแล้ว ก็ไปที่เหมือนเออ part ที่แล้วนะ ไปที่เดิมนั่นแหละ เฮ้ย
This is I O speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn.
เออให้ หลบไปที่ safe house นะครับผม
Good night.
กลางคืน นะครับอันตรายนะครับผม
Good luck.
โอเคครับผม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเก่าเล่าสู่กันฟัง Dying Light ในเรื่องราวนะครับผม ตอนแรกที่ผมเล่นนี่รู้สึกมันมันมากเลยนะ คือแบบว่ามันแปลกใหม่ด้วยนะครับ แบบนี้ เป็นค่ายเกมที่สร้าง Dead Island นะครับ เกมนี้ จนภาคต่อไปของ Dead Island ยังไม่ออกมาเลย มันทำเขาทำ Dying Light สองครับ เห็นว่า <laughs> Dying Light สองมาก่อนนะครับผม เอาแล้วผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ Dying Light เนื้อเรื่องหลักครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผม เอาแล้วผม MUI Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Dying Light The Following ครับผม บายผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม